ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่างลูก
Không cột không hay không không, đồng thời luôn mọi thứ không.
อะไรก็ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัดไปด้วยกัน กันแบบไม่มีขอบเขต
Và không có.
อะไรก็โสเยาเลย
Số
ทุกอย่างเปิดกว้างไว้
有都要打开窗
อะไรก็ไม่จัด ว่าไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกัน
我放下。
อะไรก็ไม่จัดว่ามีหรือไม่มีไปด้วยกันเลยลูก อะไรก็ไม่จัดว่ามีหรือไม่มี ไปพร้อมกันไปเลยทุกอย่าง อะไรก็ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นไปด้วยกัน อะไรก็ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด เดี๋ยวเขาจะดับล้างกันไปเองไล่ล่องรอยล้างกันไปเองว่างล้างกันไปตามนั้นเอง ทีนี้จบตัวจบช่วยสังสวัสดิ์ ยุติตัวยุติช่วยสังสวัสดิ์ทีนี้ อย่ามัวแต่ปรุงแต่งสิ่งนี้สิ่งนั้น อย่ามัวแต่จัดความนึกความคิดอย่ามัวแต่ความเห็นความหมาย อย่างนี้อย่างนั้นอะไรวุ่นวาย อย่ามัวแต่จัดว่า นะ ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด แล้วก็พร้อมกันไปเลยแบบไม่มีขอบเขตไปเลยลูก ให้มันอย่ามัวแต่แค่นี้แค่นั้นให้มันอึดอัดขัดเคือง โอเค ไป เดินให้ไปเดินสรุปให้ไปเดินแผ่ให้ไป ยีโบเกยเรโบ ยีโบจอ อะไรๆก็ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกันเลยลูกนั่นแหละนอกเหนือเกิดนอกเหนือดับไปเอ
Không thuộc không hay không không cùng nhau luôn.
ง นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไปเอ
Cái giới tự vượt ngoài sinh, vượt ngoài diệt,
ง อะไรๆก็ ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกันเลยนะ
vượt ngoài cái cái
กันแบบไม่มีขอบเข
Cái gì cũng không thuộc không hay không không cùng nhau luôn theo cách không có giới hạn.
ต ไม่จัด ว่าหลุดหรือไม่หลุดไปเองไม่จัดว่าพ้นหรือไม่พ้นไปเอง
Cái giới tự không thuộc dính hay không dính, cái giới tự không thuộc thoát hay không thoát.
อะไรๆก็ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด ไปด้วยกัน
Cái gì cũng không thuộc cả thuộc hay không thuộc cùng nhau, gọi là không sinh không diệt,
เรียกว่า ไม่เกิดไม่ดับ เรียก ว่าไม่ต้องคอยเกิดไม่ต้องคอย ดับ
là không cần cố sinh, không cần cố diệt.
มันจะไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับไปเอ
Cái giới tự không phải là sự cố sinh, sự cố diệt.
ง อะไรๆก็ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด
Cái gì cũng không thuộc cả thuộc cả không thuộc.
มันจะไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับไปเอง
Cái giới tự không phải là sự cố sinh, sự cố diệt.
ไม่ใช่การคอยเริ่มคอยจบไปเอง
Cái giới tự không phải là sự cố bắt đầu, sự cố kết thúc.
อะไรๆก็ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ ไม
Cái gì cũng không thuộc không hay không không,
่ พร้อมกันไปเลยทุก อย่าง
và đồng thời luôn mọi thứ.
มันจะไม่ใช่อะไรในละในไม่ละไปเอง
Nó sẽ tự không phải cái gì trong từ bỏ, cái gì trong không từ bỏ.
ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด
Không thuộc cả thuộc cả không thuộc.
จะเลิกหลงคอยเกิดคอยดับไปเองเลิก
Nó sẽ tự thôi ảo tưởng
หลงคอยติดคอยหลุดไปเอ ง
cố sinh cố diệt, nó sẽ tự thôi ảo tưởng cố sinh,
จะเลิกหลงคอยบรรลุไม่บรรลุไปเอง
nó sẽ tự thôi ảo tưởng cố giác ngộ, cố không giác ngộ.
ลูก อะไรๆก็ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด
Cái gì cũng hãy không thuộc cả thuộc cả không thuộc.
ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่
Không thuộc là không hay không không,
ไม่จัดว่าใช่หรือไม่ใช่
không thuộc là phải hay không phải.
ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด
Không thuộc cả thuộc cả không thuộc.
ก็จะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกันไปตามนั้นเอง
Cái tự trở thành vắng dấu vết rửa theo thế, dập tắt rửa theo thế.
ดับล้างกันไปตามนั้นเอง มันจะไม่ใช่อะไรในสงบหรือไม่สงบไปเอง
Cái giới tự không phải cái gì trong bình an, trong không bình an.
มันจะไม่ใช่อะไรในสงบอะไรในไม่สงบไปเอ
Nó sẽ tự không phải cái gì trong bình an, trong không bình an.
ง อะไรก็ไม่จัดว่าได้หรือไม่ ได้
Cái gì cũng không thuộc được hay không được.
อะไรก็ไม่จัดว่าเอาหรือไม่เอา
Cái gì cũng không thuộc lấy hay không lấy.
ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด
Không thuộc cả thuộc cả không thuộc.
อะไรก็ไม่จัดว่ายึดหรือไม่ยึด
Cái gì thì cũng không thuộc dính hay không dính.
มันจะเลิกหลงคอยยึดไม่ยึดไปเอง
Nó sẽ tự thôi ảo tưởng cố dính, cố không dính.
อะไรก็ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่
Cái gì cũng không thuộc không hay không không.
มันจะเลิกหลงคอยไม่คอยไม่ไม่ไปเอง
Nó sẽ tự thôi ảo tưởng cố không, cố không không.
อะไรก็ไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
Cái gì cũng hãy không thuộc có hay không có.
ี ไม่จัดว่าหมดหรือไม่หมด
Không thuộc hết hay không hết.
อะไรก็ไม่จัดว่าเหลือหรือไม่ เหลือ
Cái gì cũng không thuộc còn hay không còn.
มันจะเลิกหลงคอยละคอยไม่ละไป เอง
Nó sẽ tự thôi ảo tưởng cố từ bỏ, cố không từ bỏ.
กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกันไป ไม่มีขอบเขตล้างกันไป
Nó trở thành vắng dấu vết rửa đi, không có giới hạn rửa đi.
ดับ ล้างกันไป
Giống như
อย่ามัวแต่ตัณหาในการคอยปฏิบัติ
đừng mải mê tham ái trong sự cố thực hành, trong cái sự cố
ในการคอยเจริญ อย่ามัวแต่ตัณหาใน การคอยเริ่มคอยจบ
đừng mải mê tham ái trong sự
อย่ามัวแต่ตัณหาในการคอยสงบ คอยไม่สงบอะไร
đi cố bình an, cố không bình an cái gì.
อย่ามัวแต่ตัณหาในการคอยดับคอยไม่
Đừng mải mê tham ái trong sự đi cố dập tắt, cố không dập tắt cái gì.
ดับอะไร อย่ามัวแต่ตัณหาในการคอยละคอยไม่ละอะไร
Đừng mải mê tham ái trong sự đi cố từ bỏ, cố không từ bỏ cái gì.
ดั้งเดิมแท้น่ะ
Nguyên gốc ban đầu
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
không có, cả có cả không có,
ี ไม่จัดว่ามีหรือ ไม่มี
không thuộc có hay không có.
ดั้งเดิมแท้ไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
Nguyên gốc ban đầu không là cả là cả không là,
ไม่จัดว่าเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไร
không thuộc là cái gì hay không là cái gì.
อย่ามัวแต่ตัณหาในการคอยหลงเป็นหลงไม่เป็น
Đừng mải mê tham ái
อะไร
trong sự ảo tưởng cố là cố không là cái gì.
พร้อมกันไปเรียกว่ามหากรุณา
Đồng thời gọi là đại từ bi.
อุปโลกดำริและมหาดำริที่เรียก ว่าพร้อมกันไป
Giả hành, tác ý và đại niệm đồng thời.
สิ่งที่ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเนี่ยหรือสิ่งที่ไม่จัดว่ามีหรือ
Thứ mà không có, ngay cả có cả không có, hay là thứ mà không thuộc
ไม่มีเนี่ย มันจะได้ ว่างล้างพร้อมกันไป
có hay không có, như thế thì trống không rửa đồng thời.
ทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรก็อะไรก็ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไรอะไรอะไรก็ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
Cái gì cũng không thuộc là,
อย่ามัวแต่หลงเป็นหรือไม่เป็นอะไรเป็นตุเป็นตาเป็นไม่เป็นอะไร ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่ จัด
Không thuộc cả thuộc cả không thuộc.
อะไรๆที่ยังไม่ตรงตามเนื้อหา
Vẫn chưa thẳng
ตรัสรู้นะ ยังไม่ตรงตามเนื้อหาที่เรียกว่าไม่เกิดไม่ดับไม่ติดไม่หลุดนะ
Không sinh không diệt.
ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดอะไรที่มันยังเป็นเรื่องของการบำเพ็ญการปฏิบัติ ทางวิญญาณทางตัวรู้ตัวเห็นทางทิฏฐิ
Thấy được
ทางปัญญาทางสัญญา
trí tuệ được trí nhớ.
ในธาตุสี่ขันธ์ห้าในอินทรียตนะทั้งหลายทั้งปวงอยู่ มันยังเป็นแบบอย่างของทุกกิริยาซึ่งกันและกันอยู่นะ
Của hình mẫu của hành
หรือว่ายังหลงบำเพ็ญทุกกิริยาอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ